Positive Thinking มันคิดบวก อี พี ยี่สิบหก สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง All in Pinchaya นะคะ บินยังเวียนวนอยู่กับบรรยากาศการลอยกระทงนะคะ ตอนนี้บินอยู่ที่วัดมะเกลือค่ะ พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม ที่วัดมีการจัดงานลอยกระทงนะคะ สองวันคือวันที่ ยี่สิบหก กับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ แต่วันที่บินไปนั้นก็คือวันที่ ยี่สิบหก นะคะ เพราะมีการแข่งขันเรือเร็วสืบสานประเพณีลอยกระทง ไปถึงก็สองโมงกว่าๆแล้ว ก็ขึ้นไปเก็บภาพจากบนสะพานก่อนนะคะ การจัดตกแต่งสถานที่ของวัดมะเกลือนะคะ มาถึงบนสะพานเลยแหละ เขาจัดตกแต่งบรรยากาศได้ดีมากๆเลยนะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ก็จะมีการแข่งขันเรือมาดนะคะ เป็นเรือพื้นบ้านนี่ที่เป็นไปถึงก็โชคดีมากเลย มีโอกาสได้เห็นเรือมาดของจริงๆ ผู้พายทั้งหมดมีเจ็ดฝีพายนะคะ เอาสู้สู้สู้ลุยลุยลุย เย้ เรามาเปลี่ยนบรรยากาศปรับอารมณ์มาดูการแข่งขันเรือเร็วกันนะ ด้วยความที่สะพานเนี่ยอยู่ห่างจากจุดสตาร์ทมาก มินก็ใช้พลังซูม พลังซูมของ iPhone น่ะมันก็ได้ไปแค่นี้นั่นแหละ แต่มันก็ยังซูมให้เราได้เนาะ จริงๆแล้วมินชอบเก็บภาพบนสะพานนะคะ เพราะมันจะเห็นภาพมุมสูง แล้วตอนออกตัวมันจะดูสวยมากเลย น้ำนี่มันกระจาย แต่ด้วยสนามในวันนั้นน่ะ สะพานน่ะมันอยู่ห่างจากจุดสตาร์ทมากๆเลย ก็ได้แค่นี้แหละค่ะ ไปลุ้นกันดีกว่าว่าคู่นี้ใครจะชนะ เย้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  วู้ สูงสุดได้แค่นี้แหละ เห็นแค่นี้แหละ งั้นไปฟังผลกันดีกว่าเนาะว่าใครเข้าเส้นชัย ผลสรุปก็คือ ทีมสีแดงนะคะ น้องอาร์ตี้เข้าค่ะ เย้เย้เย้อ้าว เปลี่ยนมุมค่ะ ย้ายลงมาข้างล่าง อันนี้ลงมาจากสะพานนิดนึง ก็จะเจอซุ้มของผู้เข้าแข่งขันบางซุ้มนะคะ เขาก็จะไปแฝงตัวอยู่กับผักสวนครัว เอาไปถึงไม่เท่าไหร่ก็เอ้า ออกไปอีกคู่หนึ่งแล้ว เนี่ยค่ะ ที่บอกว่าอยู่ในดงผักสวนครัว มีต้นมะนาวเอ่ย ต้นพริกเอ่ย นี่ทุกคนก็แฝงตัวเข้าไปเลยนะคะ ไปดูคู่นี้ดีกว่าว่าตอนออกสตาร์ทแล้วจะมันแค่ไหน เดินถัดมาอีกนิดก็เป็นกองอำนวยการแล้วนะคะ นี่ค่ะ สืบสานประเพณีลอยกระทงหน้าวัดมะเกลือ มีการแข่งขันเรือเร็ว เพื่อรางวัลเยอะแยะมากมายเลย วันนั้นมีว่าแข่งหลายรุ่นอยู่นะ นี่ค่ะ ผู้ชมอยู่ที่กองอำนวยการเยอะแยะเลย แต่เนื่องจากมันแข่งกันหลายรุ่น และก็ประกาศสลับกัน ปินเก็บข้อมูลได้ไม่ทั่วถึง ฉะนั้นวันนี้ปินจะตัดภาพแบบใหม่มาให้นะคะ ก็คือรวบรวมแต่ช็อตมันๆมาค่ะ ไปลุยกันเลย ต่อไปจะรวมช็อตออกสตาร์ทนะคะ Are you ready? Let's go! พักหายใจแป๊บหนึ่งนะ รุ่น หกจุดห้า นี้โดดดีมากๆเลยเนาะ จบแล้วค่ะ กรุณากดติดตามกดไลค์กด Subscribe ไว้รอ อี พี ถัดไปนะคะ ถ้าใครเห็นตัวเองในคลิปนี้แล้วก็ช่วย Subscribe ให้บินด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย